โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coraggio Channel นะครับนะ ก็วันนี้อยู่การรีวิวนักเตะปีเอ่อ Team of the Year นะครับนะ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม กันอีกแล้วนะครับนะ ก็คราวนี้เป็นคิวของ คาริดู คูลิบาลี นะครับนะ ก็มาในรูปแบบของบวกหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนะ แล้วก็อยู่ Full Team ที วาย นะครับ ได้โบนัสประมาณ บวกสามเฉยๆนะครับ มีอยู่ประมาณ แปด คนทั้งทีมเนาะ อ่ะ ก็สำหรับ คาริดู คูลิบาลี นะครับนะ ก็ยืนคู่กับเบรเม่นะ กองหลัง เอ่อ เบรเม่หรือเบรเมอร์นะ ไม่แน่ใจนะครับ อ่า เป็นกองหลังของยูเวนตุสนะครับนะ อ่ะ ก็สองคนนี้นะครับ ก็เคยอยู่ซีเรียอาเหมือนกัน น่าจะพอเล่นด้วยกันได้นะครับ เคมีน่าจะพอเข้ากันเนาะ เออ ก็สำหรับคูลิบาลีเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่าความรู้สึกหลังเล่นสักนิดนึงแล้วกันนะครับนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็ส่วนตัวเนี่ยลอง ยี่สิบสอง ใช่ ยี่สิบสอง ซีซั่นมาจำไม่ได้ แล้วก็ปี สปอตไลท์ นะครับ ก็ถือว่าดีทั้ง สอง ปีเลยที่ทำมานะครับนะ แต่ว่าก็ยังบกพร่องในเรื่องของความเร็วนะครับนะ ปีนี้เนี่ยจะเป็นไงบ้างก็เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับนะ แต่ว่าก่อนที่ไปฟังนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันสักนิดนึงนะครับนะ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นว่าช่องนี้ไปมีประโยชน์นะครับนะ ก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ อ่ะ โอเคครับ มาเรื่องแรกครับ ในเรื่องของความเร็ว ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า เอ่อ คือพอมันเป็นสเกลของบวกหนึ่งเนี่ย เราก็เห็นว่าโอกาสในการพัฒนาของตัวละครเนี่ย มันไปในทิศทางบวกอยู่พอสมควรนะครับนะ ก็ในเรื่องของความเร็วเนี่ย คูลิบาลีเนี่ย ถือว่า เออ มันดูเร็วใช้ได้นะ ในค่า stat ของมันเนี่ย ดูกระฉับกระเฉงดีนะครับนะ เออ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร ความคล่องตัวของเขาเนี่ย ในจังหวะวิ่งไล่กวด วิ่งไล่ตามเนี่ย ถือว่ามีความยืดหยุ่นค่อนข้างดีขึ้น ถ้าเกิดเทียบกับ เอ่อ ทางด้านของปี สปอตไลท์ แล้วเนี่ย ปีนี้ผมรู้สึกว่ามันคุมง่ายกว่านะครับนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคูลิบาลีที่ดูคุมง่ายดีมากๆนะครับนะ เอ่อ ความคล่องตัวการพลิกซ้ายพลิกขวาหรือว่าการจ็อกกิ้งตามคู่แข่งเนี่ย ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับนะ สำหรับปีนี้นะ เออ ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่า เออ มันดูเล่นง่ายจังหวะ โดยเฉพาะจังหวะพลิกตัวเลยหลักๆนะครับ เพราะว่าคูลิบาลีในปี สปอตไลท์ เนาะ เขาจะมี เอ่อ อาการที่แบบว่าพลิกตัวไม่ค่อยทันอะไรแบบนี้นะครับ เออ ปีนี้เนี่ยพลิกตัวได้ค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไว ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างชื่นชอบนะครับนะ สำหรับคูลิบาลี แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของความเร็วเนี่ย คือถ้าเกิดคิดดูดิตอนนี้บวกหนึ่งผมยังมองว่ามันโอเค พอเป็นบวกห้าแล้วก็ไปอยู่ใน full team เชลซีหรือนาโปลีเองก็ตามนะครับ ผมว่ามันจะน่าแบบน่าจะดีขึ้นอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะ เออ ในเรื่องของความเร็ว แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยกลับมีข้อเสียที่ไม่รู้ทำไมถึง ถึงมีนะในปีอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยมีก็คือในเรื่องของจังหวะบังเหลี่ยมนะครับนะอ่าสมมุติเราวิ่งตามคู่แข่งใช่ไหมครับแล้วเราบังเอิญวิ่งแซงหรือว่าเราวิ่งแซงคู่แข่งอยู่แล้วเรานำคู่แข่งอยู่แล้วเนี่ยในกรณีที่แบบว่าเราจะต้องบังกดบังอะแล้วก็แบบเพื่อบังเหลี่ยมคู่แข่งใช่ไหมครับคูลิบารี่อ่ะมักจะโดนวิ่งแซงหรือแบบเอ่อเขาเรียกอะไรเสียเบียดสู้ไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอันนี้ผมงงมากๆนะครับเป็นบ่อยมากๆดังนั้นเนี่ยเวลาเล่นจังหวะวิ่งตามหรือว่าวิ่งแข่งกับคู่แข่งแบบเนี่ยในเชิงลักษณะแบบเนี้ยเวลาโดนแทงทะลุช่องมา แนะนำว่าไม่ต้องกดบังบอลนะครับนะเออคือวิ่งไปแล้วก็จ่ายบอลรีบจ่ายบอลให้กองหลังหรือให้ผู้รักษาประตูไปเลยดีกว่านะครับนะอันนี้จะแบบเป็นการที่ safe ที่สุดเพราะว่าตอนแรกเนี่ยไม่รู้ก็เล่นแบบปกติไปเลยอ่าพอเราเหลี่ยมได้เปรียบปุ๊บเรากดบังบอลปรากฏว่าโดนแซงเออดังนั้นเนี่ยเล่นคูลิบารี่ไม่ต้องกดบังบอลใส่นะครับกดถ้าในจังหวะวิ่งตามห้ามกดบังบอลเลยดีกว่านะครับเนี่ยอย่างจังหวะแบบเนี้ยอ่าก็พอโอเคนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมกด tackle เนาะไม่ได้กดแบบบังบอลนะครับนะเออมันก็เลยจะรอดนะครับแต่ว่าหลายครั้งบ่อยมากนะครับมีปัญหาตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับนะอ่าต่อมาในเรื่องของ เอ่อเอาเป็นเรื่องของการยืนตำแหน่งแล้วกันคูลิบารี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ยืนตำแหน่งได้ดีแล้วก็ไม่ดีในเวลาเดียวกันนะครับนะเออบางจังหวะมันก็ยืนไม่ดีครับโดยเฉพาะในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ่อพอมันเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเขาพยายามที่จะไปแย่งบอลคู่แข่งค่อนข้างเยอะสักนิดหนึ่งนะครับนะมันเยอะไปหน่อยนะครับบางจังหวะมันก็แบบทำให้หลุดตำแหน่งนะครับนะแล้วก็อันนี้เนี่ยอาจจะบอกว่าอาจจะเพิ่มเครดิตให้เขานิดหนึ่งแล้วกันก็คือมันต้องดูแบ็คเราด้วยครับคือบางทีเนี่ยแบ็คเรามันมั่วตำแหน่งโดยเฉพาะที่แบบใครชอบใช้แบ็ครถ เอฟ พี อย่างเงี้ยจะมีปัญหามากๆนะครับนะในเรื่องของการยืนตำแหน่งหรือลงไม่ทันหรืออะไรแบบเนี้ยมันจำเป็นมันคือมันบังคับเซนเตอร์เลยแหละที่จะต้องออกมานะครับนะคูลิบารี่เนี่ยมันก็จะชอบออกมาซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยผมมองว่าเขาออกมาช่วยแบ็คเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากด้วยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการสกัดการเปิดบอลหรือว่าการ tackle แบบรุนเอ่อเขาเรียกอะไร tackle แบบรวดเร็วหรือว่าเน้นปฏิกิริยาตรงนี้เนี่ยผมโคตรชอบเลยนะครับของคูลิบารี่จังหวะในกรอบเนี่ยถือว่าเก่งมากๆนะครับนะเอ่อในจังหวะ intercept ในจังหวะบล็อกนะครับทำได้ดีมากๆนะโดยเฉพาะจังหวะที่แบบอีจะโดนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออคือแบบโอ้ดีมากทำมาดีมากดูอย่าง play นี้เนี่ยอย่างเงี้ยคือบางทีถ้าเป็นกองหลังบางคนถ้ามันแบบธรรมดามันแบบมันโดนไปแล้วนะครับนะเอออันนี้เนี่ยก็เลยต้องให้เครดิตเขามากๆต่อมาในเรื่องของลูกกลางอากาศเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยอาจจะมองว่าอาจจะมีข้อบกพร่องบ้างนะครับในการกะจังหวะเอ่อเขาเรียกอะไรจัมป์นะครับบางทีมันยืนอยู่ในเหลี่ยมได้เปรียบแต่มันไม่ได้โหม่งหรือโหม่งว่าวแบบเนี้ยก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรมีบ่อยอยู่บ้างนะครับนะเออมีให้เห็นอยู่เนาะแต่ว่า ถ้าเกิดยืนปักหลักดีๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับนะเออมันก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่พอสมควรนะในสเกลบวกหนึ่งทำได้เท่านี้ผมค่อนข้างโอเคแล้วนะครับนะเออมันวิ่งตามเนี่ยเทนเรียองลงอองลีนะครับตามทันนะเออแต่ว่าขออย่างเดียวอย่าไปกดบางบอลเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะครับนี่ลูกนี้ก็บล็อกไปเป็นไงถือว่าเฟี้ยวนะสำหรับคูลิบารี่ปีนี้ก็แบบว่าค่อนข้างน่าใช้เลยนะครับในสาย full team แต่ว่าผมก็ยังมองว่ามันยังมีจุดอ่อนบ้างนะครับในเรื่องของความแข็งแกร่งนะเออบางทีมันก็แบบเอาไม่ค่อยอยู่โดยเฉพาะแบบพวกเจอเป็นคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่า อาร์ ไนน์ พวกเนี้ยหรือว่าแบบเป็นเชฟเชนโกวิ่งแบบ top speed หลุดมาแล้วอะไรเงี้ยเออจะมีปัญหานะครับนะแต่ว่าเรื่องแบบอย่างอื่นที่เล่ามาเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับนะเนี่ยอย่างจังหวะเงี้ยมันคงจะไปทันหรอกเนาะ <laughs> เออมันคงจะไปทันให้หรอกนะเออเนี่ยแต่ว่าจังหวะแบบเนี้ยเห็นไหมการถ้าเป็นกองหลังบางคนเนี่ยมันจะแบบยื่นขาโง่ๆแล้วก็ทำบอลเข้าตัวตัวเองไปแล้วนะครับแต่คูลิบารี่เนี่ยไม่เป็นนะครับนะก็อันนี้พยายามคัดในหลายๆ play ที่เจ้าตัวเนี่ยมีส่วนร่วมคือบางช็อตที่เสียประตูแล้วแบบมันไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คัดมานะอย่างเช่นอีกฝ่ายแม่งยิงไกลโป้งเข้าอย่างเงี้ยเออก็คงไม่ได้ทำนะครับหรือว่าเป็นบางจังหวะที่เขาลงมาไม่ทันหรืออะไรแบบนี้นะครับก็จะอาจจะไม่ได้ให้ดูนะแต่ว่านี้ก็คัดแบบคืออย่าเรียกว่าคัดเลยพยายามใส่มาแทบจะทุก play นะครับเป็นแบบจังหวะ sub set หรือไม่ sub set ก็เอามาให้ดูเนาะต่อมาในส่วนของทักษะโค้ชที่อยากจะแนะนำก็สำหรับคูลิบารี่นะครับก็ใช้เป็นกระทิงงูตั้งอีกอันนึงเนี่ยจะเป็นยืนตำแหน่งหรือว่าไล่กดดันก็ได้เนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าคูลิบารี่เนี่ยใส่ไล่กดดันแล้วมัน สามารถแย่งบอลให้ได้เลยนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันจะไม่เป็นนะบางตัวแบบเป็นตัวโง่ๆสาย full team เนี่ยอย่างของบาซ่าผมเนี่ยโอ้โหมีให้เยอะเลยครับใส่กดดันแล้วมันไม่ยอมแย่งบอลแต่คูลิบารี่เนี่ยใส่กดดันแล้วมันจะแย่งบอลมาให้นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกของเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าจะใส่โค้ดเป็นประมาณไหนนะครับนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.